สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ก็โคนามินะผม ก็ได้มีข้อความนี้ขึ้นมาฮะ คือการขอบคุณที่เล่น PES 20 นะ แล้วก็ PES 21 season update ก็จะมาในวันที่ 15 เดือน 9 อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของ mobile หรือคอนโซลนะ แต่คอนโซลแน่ๆแหละนะฮะ เกม Coming Soon นี่ไง อัปเดต Coming Soon นี่ไงนะฮะ ก็จะมีการปล่อยนะผม เป็นกิจกรรมพิเศษฮะ ปล่อย Iconic มา 4 สัปดาห์ แล้วก็เปิดฟรีสัปดาห์ละ 4 ครั้งเลยนะ เปิดฟรีสัปดาห์ละ 4 ครั้งฮะ ก็ประมาณนี้ week แรกจะเป็นยูเวนตุสก็คือวันนี้นะผม ก็จะเป็น 2 ช่วงก็คือวันจันทร์ถึงวันพุธ ไม่ดิ มันก็ นะ มันจะมีวันจันทร์ถึงวันพฤหัสตอนเช้า แล้วก็พฤหัสถึงวันจันทร์อีกทีนะผม ก็จะเป็นวันที่ 14 แล้วก็วันที่ 7 นะฮะ week ที่ 2 ก็จะเป็นของมาดริด เฮ้ย เอตเลติโกมาดริดนะฮะ เป็นเอตเลติโกมาดริดนะผม วันที่ 31 แล้วก็วันที่ 3 นะฮะ เอาง่ายๆวันที่ 31 ถึงวันที่ 6 ดีกว่านะฮะของยูเวนตุสถึง วันที่ 24 ถึงวันที่ 30 นะฮะ ของเอตมาดริด 31 ถึงวันที่ 6 แจกฟรีคูณ 2 ก็จะเป็นคูณ 4 ป่าวะ ป่าวะ น่าจะคูณ 4 นะ น่าจะเป็นคูณ 4 นะ เพราะว่ามันมา 2 รอบไง คูณ 4 ดิ นะฮะ เปิดฟรี 4 ครั้งในอาทิตย์นั้นนะฮะ แล้วก็มีของมาดริดวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 แล้วก็อาร์เซนอล 14 ถึง 20 นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ Box Draw ครับผม Box Draw Worldwide Club ยาวๆฮะ ตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 19 Box Draw นะฮะ อาทิตย์นี้ก็จะเป็นอยู่อาทิตย์นี้อยู่ประมาณ 14 วันนะ Box Draw 14 วันก็เปิดกันยาวๆฮะ หา GP กันเต็มที่ ใครจะปั๊มก็รีบมานะฮะ ช่วงนี้ โอเคนะผมอันนี้ก็คือกำหนดการปล่อยIconic นะผม Iconic กลับมาให้เปิดช่วงท้ายของปี 20 แล้วก็ตำนานกลับมาให้เปิดอีกครั้งนะครับ อาร์เซนอล มาดริด เอตมาดริด เออว่ะ เอตเลติโกมาดริดว่ะ มีตอเรสดีว่ะ แต่ก็อยากได้เน็ตเวดนะ อาจจะเปิดนะ อาจจะเปิดอาทิตย์นี้นะฮะ ก็รอดูก่อน ก็เปิดแหละ จริงๆเน็ตเวดนี่แหละ นะ ก็ประมาณนี้ครับผมกำหนดการล่วงหน้าของโคนามินะครับผม โอเคนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.